ไกด์ดวงชะตารายสัปดาห์ครับกับผมณัฐ นรรัตน์นะครับท่านที่เกิดในวันศุกร์ครับในช่วงสัปดาห์นี้ เมื่อไหร่ที่คนวันศุกร์นะครับ แบบ ขยันนะโอ้โหช่วงนั้นนี่แบบงานทุกอย่างเร็วรวดเร็วมากแล้วก็ทุกอย่างมันแบบค่อนข้าง perfect เลยนะครับแต่ว่าช่วงนี้อาจจะแบบ เบื่อเบื่อเซ็งๆนะฮะค่อนข้างจะแบบ ออกแนวไม่เรียกว่าขี้เกียจนะแต่บอกว่ามันล้าๆแล้วก็เหมือนไฟมันหมดไปแบบพอสมควรแล้วนะครับเพราะว่ามันอาจจะเหนื่อยอะไรมาติดๆต่อๆกันแบบ โอ้ เวลาเหนื่อยทีมันก็ แบบถอนหายใจนะครับทีนี้ต้องบอกงี้ฮะ ถ้าใครที่เกิดวันศุกร์นะครับ ช่วงนี้มันจะมีโอกาสที่จะได้ข่าวอะไรใหม่ๆหรือบางคนอาจจะได้เริ่มอะไรใหม่ๆนะครับหรือว่าบางคนอาจจะเป็นแบบโปรเจกต์เก่าๆแต่ว่ามา ทำใหม่แบบนี้ก็ได้นะครับช่วงนี้มีงานอะไรให้ลุยทำให้เต็มที่เลยอย่าเพิ่งคิดเบื่อท้อล้านะครับเนื่องจากว่าในช่วงจากนี้ไปนะครับโอกาสที่จะได้โชคลาภนะครับจากงานนะ หรือจากชื่อเสียงหรือจากใครก็ตามที่มันจะเป็นเงินเป็นทองนะครับมันมีเข้ามาแต่ว่ามีเงื่อนไขคือเราต้อง เหนื่อยต้องลุยต้องแก้ไขต้องแบบ เอางานที่มันเป็นเนื้อเนื้อที่ไม่ใช่น้ำนะครับช่วงนี้มันเลยต้องฝืนอารมณ์หน่อยแล้วกันนะครับคนวันศุกร์แน่มา จะไล่สเต็ปให้ฟังนะครับคนวันศุกร์เนี่ยเรื่องของ งานช่วงสัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่จะมีงานเข้ามาเริ่มเป็นงานที่แบบเราไม่ค่อยอยากทำนะครับผมก็เลยบอกว่าเราคงจะเบื่อเบื่อเซ็งๆอะไรบางอย่างบางทีเบื่อด้วยงานบางทีเบื่อกับคนบางคนนะครับ ก็กลายเป็นว่าช่วงสัปดาห์นี้จะเบื่อกับใครสักคนหนึ่งที่บั่นทอนใจบั่นทอนกำลัง กำลังใจแล้วก็บั่นทอนความคิดปัญญาสมองอะไรเราเนี้ยช่วงนี้นะครับจะแบบนี้แต่ไม่ต้องสนใจครับ ก้าวข้ามคนก้าวข้ามงานก้าวข้ามปัญหาไปให้ได้เพราะว่าความสำเร็จข้างหน้ามันมีอยู่แล้วมันก็โอกาสที่มันจะทำแล้วมีความคืบหน้าหรือว่ามีเรื่องดีๆตามมาเยอะเลยนะครับ ฉะนั้นไม่ว่าสัปดาห์นี้งานจะมีอุปสรรคสิ่งใดนะครับช่างหัวมันกับอุปสรรคเราจะทำให้มันสำเร็จเราจะก้มหน้าก้มตาทำสิ่งนั้นไปแล้วก็พยายามระวังเรื่องคนที่จะทำให้งานมันช้าแล้วก็คอยทิ่มแทงหักหลังแทงข้างหลังหรือพูดกับเราในทางที่ไม่ดีหรือว่าเราไปพูดในทางที่ลบที่ไม่ดีนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องคนมากกว่านะฮะ ในเรื่องต่อมาอืม งานมันมีอย่างหนึ่งนะผมว่างานแบบที่ไม่คิดว่าจะได้ทำจะได้ทำงานจากทางไกลงานที่มัน ไม่ ได้ทำมานานหรือว่างานปัดฝุ่นเอามาทำใหม่เอออาจจะโดนทำเรื่องพวกนี้นะครับอืมแล้วก็ทำได้ดีด้วยครับ แล้วก็งานที่ต้องไป service ช่วยเหลือคนก็มีนะครับเพราะฉะนั้นช่วงนี้เรื่องงานตัด ผ่านไปเลยนะผมว่าเพราะว่ามันผ่านแล้วมันก็จะแก้ปัญหาได้ก็มีเรื่องดีตามมาเพียงแต่ว่าเบื่อเรื่องคนเรื่องเงินเนี่ยสำคัญกว่านี่เรื่องเงินนะครับจะมีข่าวดีเรื่องของทรัพย์สินเงินทองนะครับ รายจ่ายสัปดาห์นี้เพียบนะฮะ จ่ายอะไรก็ไม่รู้นะ ให้สังเกตดีๆนะ เงินก้อนหายไปไหนก็ไม่รู้พอเข้าสุดสัปดาห์วันศุกร์เสาร์หรือวันอาทิตย์นะที่ผ่านที่ที่จะถึงเนี่ยนะครับแล้วค่อยมาดูว่าเออเงินในบัญชีหรือว่าเงินในกระเป๋าสตางค์นี่โอ้มันหายไปมากกว่าที่คิดนะ อะไรแบบนี้จะเกิดขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นแสดงว่าถ้าฟังนะคลิปนี้ต้นสัปดาห์ ก็ให้รู้ว่า เดี๋ยวมีรายจ่ายไหลเพียบเลยนะ ผมลงคลิปนี้วันศุกร์นะครับ เพราะฉะนั้นใครที่ฟังวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ แล้วสัปดาห์นะครับจันทร์อังคารพุธพฤหัสเนี่ยรายจ่ายมันจะเยอะๆๆๆๆไปเรื่อยๆเลยฉะนั้นอะไรที่ยังไม่ควรจ่ายยังไม่ควรจ่ายใครที่จะมาขอหยิบขอยืมไม่เอาครับคนวันศุกร์ใจดี บางทีปากอย่างใจอย่างคือปากแบบไม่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 แต่พอเจอคนแบบฟังดูแล้วน่าสงสาร หรือไม่ก็เป็นคนที่แบบเออ ช่วยเขาหน่อยก็ดีเนาะอะไรเงี้ยนะครับ สุดท้ายไม่ได้ไม่ได้ตังคืนเสมอหรือบ่อยๆ หรือ ให้สิบครั้งคืนสักห้าครั้งเก่งแล้ว แล้วก็ไอ้ห้าครั้งที่คืนมานี่ไม่รู้จะครบหรือเปล่า ส่วนใหญ่ก็จะไม่ครบด้วยนะครับ อารมณ์จะเจอแบบนี้บ่อยๆ แล้วสัปดาห์นี้จะเจอแบบนี้เลยนะครับ ก็ระวังเรื่องการให้ใครกู้ยืมด้วยนะ แล้วก็ เจอคนที่ไม่ได้เจอกันมานานนะครับ อาจจะได้เจอคนที่เออแปลกๆนะครับ หรือฝันแปลกๆด้วยนะผมว่าช่วงนี้มุมดาวเกี่ยวกับเรื่องของเซนส์เกี่ยวกับเรื่องของสัมผัสพิเศษ หรือว่าบางคนเรียกว่าจินตนาการหรือมโนก็แล้วแต่บางคนก็เอาตามที่เราความรู้สึกเรานะครับ แต่ก็จะบอกได้ว่ามันจะมีภาพแปลกๆรู้สึกแปลกๆนอนแล้วฝันแปลกๆหรือคุณไปเปลี่ยนต่างที่ต่างถิ่นก็อย่าลืมสวดมนต์ไหว้พระแล้วก็แผ่เมตตาหน่อยนะครับ เพราะว่ามันจะรู้สึกกลางดึกแปลกๆเหมือนมีคนแบบคนอื่นเขาหลับกันหมดทำไมเหมือนมีใครไม่หลับแล้วก็ไม่ได้อยู่เหมือนเราไม่ได้อยู่คนเดียวอะไรเงี้ยนะเพราะฉะนั้นมันมีสัมผัสแปลกๆนะครับไหว้พระสวดมนต์นิดนึงแล้วก็แผ่เมตตานะครับแล้วก็เรื่องของแฟนนะครับใครที่มีแฟนช่วงนี้ครับแฟนจะช่วยเหลือเป็นกำลังให้อย่างดีแล้วก็ระวังอย่างแฟนแบบงอนนะครับงอนนู่นงอนนี่งอนอะไรก็ไม่รู้นะแล้วก็ทำให้แบบเออเรา เสียความรู้สึกบ้างนะครับแต่ว่าไม่มีอะไรรุนแรงไม่มีอะไรเรื่องใหญ่นะครับไม่ต้องกลัวครับใครที่มีแฟนนะครับหรือมีครอบครัวนะฮะช่วงนี้อาจจะมีการปะทะคารมเล็กๆน้อยๆกันบ้างนะครับแต่เดี๋ยวก็กลับมาคืนดีไม่มีเรื่องที่แบบแตกหักร้างนะครับแต่ว่าใครที่มีแฟนอีกอย่างนะช่วงนี้แฟนจะมีเสน่ห์นะครับอาจจะมีคนอยากคุยกับแฟนเราอะไรรู้ว่าช่วงนี้แฟนเราอาจจะ แบบมีคนพึงพอใจอะไรเงี้ยนะครับแฟนเราอาจจะไม่เล่นด้วยแต่ว่าใครสักคนเข้ามาแล้วมีความใกล้ชิดมันก็ทำให้เรารู้สึกเอ๊ยยังไงเนี่ยอืมนะอ่าก็ประมาณนี้นะครับก็อย่าไปจับผิดอะไรมากแล้วกันนะฮะก็ค่อยๆคุยแล้วก็อย่าไปหาเรื่องนะครับแล้วก็ต่อมา บางทีเราไม่ได้หาเรื่องหรอกแฟนชอบหาเรื่องเรา คนก็ชอบบ่นอย่างนี้เนาะแล้วก็เรื่องของลูกครับใครที่มีลูกช่วงนี้มีความสุขกับลูกนะครับช่วงนี้มีอาจจะมีสัมพันธ์ดีๆคุยกันดีสอนเข้าใจนะฮะแต่อาจจะดื้อก่อนแล้วค่อยมาฟังอะไรเงี้ยลูกจะไปอย่างเงี้ยนะฮะชอบมีบางคนแบบพูดเถียงทุกประโยคเลยหรือบางคนอาจจะไม่เถียงแต่ไม่ทำเลยคือมันจะมีอารมณ์ของความหงุดหงิดใจกับเรื่องลูกอยู่บ้างเล็กๆน้อยๆครับแต่ไม่มีอะไรที่มันซีเรียสนะครับสุดท้ายก็ยังคุยกันดีแล้วก็ลูกจะจำในสิ่งที่เราทำนะครับเพราะฉะนั้นถ้าเราจะสอนสั่งอะไรบางครั้งอาจจะไม่ได้สอนด้วยปากสอนด้วยการกระทำแล้วก็แนวคิดที่เราคิดและให้เขา เขาเห็นให้เขาได้ยินในสิ่งที่เราคิดนะครับเขาจะทำตามแล้วก็เขาจะประยุกต์ ให้เกิดประโยชน์ต่อตัวเขาเองนะครับแล้วก็มีความสุขกับเรื่องลูกอาจจะลูกได้คะแนนดีหรือว่าลูกอาจจะ มีศักยภาพอะไรบางอย่างที่มันพัฒนาการสูงขึ้นทำให้เราภูมิใจสบายใจนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องลูกอยู่ใกล้ชิดลูกดีนะเป็นพลังงานแบบชั้นดีให้กับคนวันศุกร์เลยนะฮะแล้วก็ สัตว์เลี้ยงก็ได้บางคนไม่มีลูกมีสัตว์เลี้ยงแทนนะครับแล้วก็เรื่องของ สุขภาพร่างกายนะครับช่วงนี้สิ่งต้องระมัดระวังคือ เรื่องของนอนไม่พอนะครับขี้หลงขี้ลืมง่วงตลอดเวลานะฮะบางคนติดคาเฟอีนบางคนติดชานมนะฮะหรือบางคนติดช็อกโก้หรือโกโก้อะไรพวกนี้ครับ honey toast เพราะฉะนั้นช่วงนี้จะติดของหวานระวังด้วยนะครับรวมไปถึงน้ำหนักตัว ระวังเรื่องน้ำหนักตัวระวังเรื่องของ หงุดหงิดง่ายอารมณ์หงุดหงิดแล้วก็น้ำหนักตัวนี่บางทีมันสัมพันธ์เกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ด้วยนะถ้าน้ำหนักตัว มันยิ่งสูงนี่ไม่ใช่อารมณ์ดีนะมันหงุดหงิดง่ายนะครับเพราะฉะนั้นระวังเรื่องน้ำหนักครับแล้วก็ อวัยวะภายในก็ต้องระมัดระวังเรื่องลำไส้ครับถ้าใครที่แบบท้องเสียบ่อย ในช่วงที่ผ่านๆมาช่วงนี้อาจจะมีวันบางวันที่ท้องเสียใน แบบให้เราโอ้เหนื่อยเลยแล้วก็บางคนถ้าท้องผูกก็จะช่วงนี้ก็จะผูกนะครับแล้วแต่ว่าท้องเราเป็นอะไร แล้วก็เรื่องของการเรียนครับช่วงนี้มุมดาวการเรียนต้องซุ่มๆหน่อยหลังพระอาทิตย์ตกดินหรือช่วงที่คนก็เริ่มหลับ ความจำจะดีทานหนังสืออ่านหนังสือนะทำฝึกหัดจะง่ายแล้วก็จะเข้าใจได้ไวนะครับฉะนั้นช่วงนี้ กลางค่ำกลางคืนกลับเป็นพลังงานหรือว่าเป็นช่วงเวลาของ The Batman นะฮะคนวันศุกร์นะครับจะ มี ความจำความเข้าใจได้ดีกว่าช่วงที่แบบกลางวันนะครับแล้วก็ เลขมงคลนะครับมีดังนี้ครับมีเลขสามเลขห้าเลขหกเลขแปดครับเลขที่ไม่ถูกโฉลกคือเลขศูนย์ครับสีที่ถูกโฉลกครับสีฟ้านะครับสีเหลืองนะครับแล้วก็สีดำครับส่วนสีที่ไม่ค่อยถูกโฉลกครับคือสีชมพูนะฮะ วันที่ดีนะครับออกชมพูกับอีกสีหนึ่งนะครับคือสีเทานะครับวันที่ดีนะครับมีวัน อาทิตย์นะครับมีวันอังคารนะครับแล้วก็มีวันศุกร์นะครับส่วนวันที่ติดขัดนะครับคือวันพุธครับ แล้วก็ทำบุญช่วงนี้นะครับมีโอกาสทำบุญที่เกี่ยวกับเด็กเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับบริจาคเลือดหรือโลงศพเกี่ยวกับการเขาเรียกว่าเครื่องมือแพทย์แล้วก็ซ่อมสร้าง สาธารณประโยชน์ของสังคมนะครับบางที่เขาเรียกว่า ซ่อมโบสถ์ซ่อมวัดซ่อมพระซ่อมห้องน้ำซ่อม หรือว่าสร้างโรงพยาบาลห้องพยาบาลพวกนี้นะครับแมสหน้ากาก ทำบุญได้นะครับนี่คือสิ่งทั้งหมดนะครับของคนเกิดวันศุกร์ในช่วงสัปดาห์นี้เพราะฉะนั้นเดินทางต้องระมัดระวังนิดนึงนะฮะการ อาจจะมีอารมณ์หงุดหงิดระหว่างทางหรือว่ามีอารมณ์หงุดหงิดกับปากคนในช่วงสัปดาห์นี้เป็นพิเศษครับ วันนี้ลาไปก่อนขอให้โชคดีมีความสุขเป็นกำลังใจครับสวัสดีครับ